ผัดกะเพราหมูสับพริกแห้งนะครับ ติดเตาครับใส่น้ำมันพริกนะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็ใส่พริกลงไปนะผัด ผัดให้หอมเลยพริก แค่นี้พอครับ อืมหอมแล้ว ทีนี้ก็ใส่ หมูลงไปครับ ดูไม่พอตักเพิ่มไปอีก ที่เราเตรียมไว้นะ เพิ่มครับ ให้ทานรสชาติเผ็ดร้อน ครับทีนี้ก็ปรุงรสครับปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายเดี๋ยวบอกไปนิดนึง น้ำตาลทรายอ่ะเดี๋ยวนิด น้ำตาลทราย ช้อนชานะครับ ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรม ใส่สักสามช้อนเนาะ สองช้อน